ด้วยแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพของคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม โครงการผ่อดีดีจึงริเริ่มทำโครงการนำร่องการเฝ้าระวังในเรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้ สัตว์ป่วยหรือตาย พบอาการผิดปกติในสัตว์หรือสงสัยเป็นโรคระบาด สัตว์กัดหรือทำร้าย โดนสัตว์กัดหรือทำร้าย สงสัยว่าสัตว์อาจเป็นโรคพิษสุนัขบ้า อาหารปลอดภัย พบผู้ป่วยอาหารเป็นพิษ ร้านอาหารไม่สะอาด สงสัยว่าอาหารที่ซื้อมานั้นมีสารปนเปื้อน เนื้อสัตว์ราคาถูกมากจนผิดปกติ พบอาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำ พบผู้ป่วยบริโภคเห็ดพิษ เครื่องสำอางและยา พบยาปลอม ยาอันตรายที่มีส่วนประกอบของสเตียรอยด์ เครื่องสำอางที่น่าสงสัยว่าอวดอ้างคุณสมบัติเกินจริง โรคที่เกี่ยวข้องกับสัตว์และคน เมื่อพบผู้ป่วยที่มีอาการ หรือสงสัยว่าจะเป็นโรคดังนี้ โรคหูดับ โรคฉี่หนู วัณโรควัว ไข้เลือดออก โรคพยาธิทริคิโนซิส ภัยธรรมชาติ เกิดภัยธรรมชาติเช่น ไฟไหม้ป่า น้ำป่าไหลหลาก หรือพบการเผาป่า ดาวน์โหลด Application ผ่อดีดี แล้วรายงานได้ง่ายๆ ดังนี้ ถ่ายรูปเหตุการณ์ที่พบเห็น รายงานวัน เวลา สถานที่เกิดเหตุ อาการที่พบและรายละเอียดต่างๆ ส่งรายงานมายังโครงการผ่อดีดี เจ้าหน้าที่จะนำข้อมูลไปตรวจสอบ และประสานงานเพื่อลงพื้นที่ช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อควบคุมและป้องกันได้อย่างรวดเร็ว ทันท่วงที เมื่อทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมช่วยกันเฝ้าระวัง จะนำไปสู่ความเข้มแข็งด้านสุขภาพของชุมชนมากยิ่งขึ้น